วันนี้ผมก็จะมาทำการทดลองนะครับ วันนี้เราจะเอา แก้วใส่น้ำประมาณครึ่งแก้วนะครับ แล้วก็เอา กระดาษ มาปิดแบบนี้ แล้วก็จะคว่ำแก้วลงแบบนี้นะครับ ดูซิว่า กระดาษมันจะหล่นไหมนะครับ เราจะมาดูกันนะครับ น้ำมันจะหล่นออกมาไหม แล้วก็กระดาษมันจะร่วงไหมนะครับ เราจะมาดูกันครับ ทดลองกันเลยนะฮะ ดูซิว่า จะเป็นยังไงนะ ดูนะครับว่าจะร่วงไหม เฮ้ยไม่ร่วงจริงด้วยว่ะทุกคน ดูสิ มันไม่ร่วงจริงนะ ที่มันไม่ร่วงเพราะว่ากระดาษที่เรานำมาปิดปากแก้วไว้ทำให้เกิดแรงดัน ซึ่งภายในแก้วมันมีทั้งน้ำและอากาศอยู่ แต่อากาศที่มีอยู่ภายในน้อยกว่าอากาศที่มีอยู่ข้างนอก จึงเกิดการดันกันทำให้กระดาษไม่ตกจากแก้วนะครับ น้ำก็เลยไม่ร่วง ดูชัดๆนะทุกคนหาว่าโม้ โอเคนะทุกคน นะครับทุกคนก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ อยากให้ทำการทดลองอะไรก็บอกมาได้นะครับ วันนี้ก็สวัสดีครับ